ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2567กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook กอกงัวมุนเมียสี Uc พระโคซิ่งและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับกับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับสำหรับเช้านี้กะสีมา ขายงัวเล่หลังขึ้นกำไรพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ติดตามทางช่องผมสิว่ามองขายเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าพอแพงไปกับบ่มีประโยชน์อหย่างครับอันนี้อยู่ด่วนหรอกครับพี่น้องครับ เอาไปแบบเล่หลังตำทุนครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่สูง135บวกลบ2แม่เครื่องดำอยู่นะครับ ที่ว่าแม่มีนมติงกับลูกนะ จุดขาวหน่อยน้อยนึงครับพี่น้องครับลูกสาวอยู่2 เดือน น้ำลึงดีครับพี่น้องครับ สำหรับแม่นี่ มองขายนะครับ19,000 บาทครับส่งฟรีให้บ่เกิน200 กิโลเมตรนะครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับไม่ต้องอธิบายหลายครับพอลงมาหลายคลิปแล้วครับพี่น้องครับผู้ใดได้ไปก็คุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับ เพราะว่าบ่เป็นงัวไทยขี่แกนครับพี่น้องครับเป็นแม่ไทยกลาง ลูกผสมบามันครับพี่น้องครับ แล้วก็ได้แม่พันธุ์สดๆไปเลี้ยงครับพี่น้องครับเลี้ยงกันอีกยาวๆลูกเพิ่นกะอนาคตดีหรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับ น้ำนมแม่ดีครับพี่น้องครับมึงน้ำนมไหลจะมาหาดขาครับ นะครับ ลูกตัวใหญ่ นี่ครับผ่านไปนะครับ วันนี้มึงชุด3ตัวนี่ครับพี่น้องครับ ชุด3ตัวนี่ เมื่อวานผมว่า28,000มื้อนี้ เมื่อคืนนี่ก็มี FC ต่อมาว่าลดได้บ่ลดได้บ่หลายครับลดได้1,000ครับเอาไป27,000ครับเป็นแม่ลูกเมีย ลูกโตที่2แม่กา สูง130บวกลบ2งัวบดทั้ง3ตัวนะครับเป็นงัวคอกเดียวกันครับตัวแม่ทั้งหมดครับอันนี้ครับงัวสาวอยู่9 เดือน นี่เป็นงัวกำพร้าหรอครับงัวคอกเดียวกัน นี่ครับ นั่นตัวลูกสาว สาวกระเดียงบดนี่ตัวแม่ครับ นี่ครับ ลูกสาวอายุ5 เดือน แม่ก็บ่รู้ว่า เสื่องหรือว่าเสื่องครับมีพอบามันไทยใหญ่คุ้มอยู่ในหันอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ สำหรับ3ตัวนี้มองขายนะครับ27,000 บาทนะครับ นี่ครับได้แม่พันธุ์3ตัวนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดทุนหน่อยๆบ่ควรพลาดครับพี่น้องครับ ได้แม่พันธุ์3ตัวครับ เฉลี่ยแล้วบ่ถือตัวละหมื่นครับพี่น้องครับถือตัวละ9,000นะครับนี่ครับชุดนี้3ตัว27,000 บาท ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับ บัดนี้ ถ้า ท่านยกแม่ลูกเมียเมื่อกี้นี่ครับชุดนี้ครับพี่น้องครับ งัวหาโตนะครับมองขายเลยครับ45,000 บาทครับงดต่อครับ นี่ครับเล่หลังออกสุดคุ้มแน่นอนครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้นะครับ เชียงจับใบได้ครับพี่น้องครับนี่ครับจับใบได้ บ่เป็นงัวเถ่านะครับพี่น้องครับเฉาเต็มปากอยู่ครับเดี๋ยวผมให้มึงครับ งัวมันไอ้หากันในคอกตัวน้อยๆครับพี่น้องครับเขามันก็เลยนี่ครับ เดี๋ยวครับ นี่ครับเฉาเต็มปากครับพี่น้อง เห็นมึงเลย ถ้าพิสูจน์เลยครับพี่น้องครับบ่เป็นงัวเถ่าครับ หนังดีน้ำเรื่องดีครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่น เดี๋ยวหันมาทางพี่ยังมาย้อนแสงครับพี่น้องครับ สุดคุ้มเกินราคาแน่นอนกล้าท้ากล้าการันตีเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ แค่ 27,000 บาทครับถ้ายก 45,000 บาทครับ นี่ครับ เห็นมันชัดๆงัวเครื่องดำทุกตัวครับพี่น้องครับ มานี่หันมามึง แม่นี่ครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่สูง130บวกลบ2แม่อ้างๆดูกหมู นี่ครับลูกผสมบามันสวยๆหนังหนาๆแข้งขาใหญ่อายุ2 เดือนเดี๋ยวพาเมืองตัวลูกเพิ่นนะครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่น เอาไปเป็นงัวเอฟได้ครับตัวลูกสาว บ่ได้โม่ครับ ให้เมืองแบบจ้าๆเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ ใจลูกเกินโตครับ งัวบามันเลือดสูงอายครับ บางโตให้ลูกขี้ไล่กว่านี้ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ให้ลูกงาม เป็นงัวติดเล่นะครับพี่น้องครับ ไปหางมีขาวแซมมีไหมแซม ต้องแจ้งให้พ่อพี่น้องได้รับทราบเพราะงัวเล่มันก็ธรรมดาครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นงัวอ่างๆดูกหมูหางลำๆ นี่เห็นมันชัดๆครับพี่น้องครับ จับจูงไงนะครับพี่น้องครับบ่ฝืดบ่ฟันครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นหนังหนาอ่างดูกหมูน้ำเรื่องดีขึ้นครับ นี่ครับงวดติดซาโลเล่ครับ งวดลูกแรกสดๆลูกสาวนี่ ถ้าว่าภาษาแบบบ้านๆลูกสาวเก่งลูกสาวงามครับเอาไป 22,000 บาทก็ครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ราคานี่ผมว่า พ่อไปพ่อมาครับพี่น้องครับตั้งแต่เราเสื่องนี่ เราเสื่อง 3,000 ครับนี่ครับต้องได้ลูกงัวตัวนี้มาเสื่องหลอดครับพี่น้องครับแต่ว่าใบหลอดบ่เราหาบ่เห็นบ่ได้ว่าลูกพ่อนั่นพ่อนี่ครับให้เมืองโตลักษณะเอาครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกหลอดนี่มันที่ก็สิต่างกันกับลูกโค้มโตอยู่ครับ นี่แหละครับ เมืองชัดๆครับพี่น้องครับ ได้ลูกตัวเมียงามๆพร้อมครับพี่น้องครับ เมืองชีเมครับนะครับพี่น้องครับ ว่านี่ซื้อกะสั่งใจเจ้าของดีๆ ปรึกษากันในครอบครัวเห็นดีน้ำกันก็ต้องคอยซื้อ ข้อดีของการซื้อช่วงนี้ครับ ท่านสิได้เปรียบหลายๆอย่างได้เปรียบช่วงที่งัวแพงอะครับพี่น้องครับเพราะว่าท่านซื้อช่วงนี้ไปเลี้ยงไว้ ท่านไปเลี้ยงท่อมไว้ ถ้าบ่ขายก็บ่มีขาดทุนหรอกครับพี่น้องครับเลี้ยงงัวครับมันออกลูกน้ำทุกปีครับ นั่นก็เป็นกำไรมันครับ บ่แม่นว่าสิไปเลี้ยง 2-3 มื้ออยากขายครับพี่น้องครับ ยืนหยัดอยู่โลกความเป็นจริงครับพ่อแม่พี่น้องสิอยู่ได้ครับพี่น้องครับ เราก็ได้ซื้อกับเมืองทุนเจ้าของว่า ถ้าแบ่งมาซื้องัวแล้ว 20,000 30,000ก็สิเลี้ยงเงินเฮ็ดธุรกิจเดียวอื่นอีกประมาณนี้ไหมครับพี่น้องครับการเลี้ยงงัว ผมบอกอยู่นี่ผมก็แบ่งมาซื้อไว้ทีละโต2โตกันครับเลี้ยงได้ 2-3 ปีก็จ้องขาย ขายก็ได้กำไรบ่หลายครับพี่น้องครับบางที่ก็อยู่ทุนแต่ว่าข้อดีของการซื้องัวเลี้ยงไว้ก็ มันก็ได้เงินก้อนกลับมาใส่คือเขาครับพี่น้องครับ ขาดหน่อยขาดหลายได้หน่อยได้หลายก็ยังดีก็ได้เงิน แนวอื่นครับพี่น้องครับได้เงินก้อนกลับมาคิดเอาง่ายสมการง่ายๆ บางที่เขาซื้อทองคำนี่ย่างออกจากร้านปุ๊บนี่ เอาไปขายขึ้นร้านเก่ามั้งครับพี่น้องครับขาดทุนตั้งแต่ย่างมาเลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าเลี้ยงงัวนี่ โอกาสมันเปิดกว้างกว่าครับถ้าพอพี่น้อง รอเวลาได้ นี่ครับ 2-3 ปีขึ้นไปจ้องขายลูกมันเดี๋ยวนั้นก็เป็นกำไรหรอกครับเอาไปเตะทิมใส่ก็ได้ถ้าว่าภาษาแบบบ้านๆเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากนะครับสียกสีแยกได้เหมือนครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็เน้นเป็นทางโทรศัพท์โทรได้ตลอด24ชั่วโมงครับเขาจัดส่งให้ได้ตลอด24ชั่วโมง ใกล้ๆคอยคุยกัน200กิโลเมตรแรกนี่ บ่ได้คิดค่ารถ ถ้าไกลก็200กิโลเมตรไกลกันบ่หลายก็คุยกัน อีกช็อตหนึ่งครับพี่น้องครับ พวกเขานี่ เทใจให้ FC อยู่แล้วครับแบ่งปัน FC อยู่แล้วแน่นอนครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน ได้เข้ามารับชมคลิปลุงในบ้านหวานในสวนเข้ามาอุดหนุนเข้ามาติดตาม ช่องน้อยๆ ที่บ่มีคอนเทนต์นำแน่ครับพี่น้องครับเรากาบ่ได้ขายงัวแพงพอบ่ได้จ้างยูทูบเบอร์ดังๆมาถ่ายครับถ่ายทำของเจ้าของจากกล้องโทรศัพท์จีนแดงครับบ่ได้ใส่อุปกรณ์ถ่ายทำ ที่ แพงๆครับพี่น้องครับ เมืองในวิดีโอนี่ก็ซ้ำเมืองโตจริงครับพี่น้องครับเมืองในวิดีโอผมนี่ซ้ำเมืองโตจริงเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้เสริมไม่ได้เติมแต่งอีหยังครับพี่น้องครับกล้องผมกับกล้องโทรศัพท์มือถือรุ่น5-6 พันธรรมดานี่นะครับพี่น้องครับการสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ